ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ เรามาดูดาวพระราหูกันนิดนึง ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวการเงิน เป็นดาวรายได้ เป็นดาวกระแสเงินสดนะครับ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองเนี่ยเราให้กระดุมพระเลยเป็นราหู ก็ต้องบอกว่าท่านยังอยู่ในภพดีเรือนดี ยังคงได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ ดาวพฤหัสองค์เกณฑ์แปลว่าสูงส่ง ดาวพระราหูได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์แปลว่าอุดมสมบูรณ์นะ อุดมสมบูรณ์เรื่องเงินเรื่องทองที่มีสาเหตุมาจากพันธุ จากการงาน จากการศึกษา จากวิถีชีวิต จากสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา จากหลักทรัพย์ จากรถบ้านที่ดินได้หมดนะ ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ก็อยู่ที่เราเนี่ยแหละ นะครับ ว่าเรามีอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับ เพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ส่งผลให้ชาวราศีมังกรเรื่องเงินเงินทองทองหรืออะไรยังไงยังคงให้คุณอยู่ ยังคงมีประโยชน์อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะแล้วเราดูเรื่องไพ่เสริมให้แบบ เฮงปังมากๆเลยต้องทำยังไง นะครับ ได้ไพ่พระมหากาลีนะ นะครับ คือไพ่พระมหากาลีเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่ มีความตั้งใจจริงนะครับ ถ้าเกิดสิ่งที่เราคิดว่ามันถูกต้องหรืออะไรเงี้ยก็ให้เราลุยไปทำไป แต่ถึงทำไปยังไงก็ต้องอยู่ในเรื่อง เหตุผลบางสิ่งบางอย่างด้วย ไม่ใช่ว่ามุทะลุดุดันนะครับ จนแบบขาดสตินะ อย่างเงี้ยมันจะเข้าข่ายแบบว่า ทำแล้วก็ทำเพิ่มเพิ่มโลภโลภโลภพอได้แล้วก็ทำต่อต่อต่อนะไม่มีการวางแผน อันเนี้ยจะมีปัญหานะ แต่ถ้าเกิดเรามีการวางแผนนะครับว่าเอาละเราทำตรงนี้ได้เท่านี้อ่าแล้วต้องทำยังไงต่อนู่นนี่นั่น ไม่ใช่ว่าได้มาก็ ทุ่มไปทุ่มไปทุ่มไปนะโดยไม่คิดว่าถ้าเกิดมันผิดพลาดขึ้นมามันจะยุ่งนะครับไพ่นี้ค่อนข้างที่จะเป็นไพ่ที่เอ่อลุยนะครับสู้นะครับแต่ บางครั้งมัน มันพอมันทำไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับคลั่ง หรือทำให้เราเองเนี่ยยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้มันจะมีปัญหาตามกลับมาทีหลังตีกลับมาทีหลังเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขณะที่เราทำอะไรยังไงต้องมีสติเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวอย่าไปสร้างศัตรูนะครับนะอย่าไปข้ามคนนะครับหรือไปทำให้คนอื่นเขามีความแค้นหรืออะไรประมาณนี้ดีกว่านะครับจะจะช่วยให้เราโอเคขึ้นนะครับนะอ่ะนะไพ่เข้ามาเตือนประมาณนี้นะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอเข้ามาอภัยด้วยนะครับท่าน